ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่อเรื่องผี วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์สุดหลอนที่ผมได้ไปพบเจอมาระหว่างทางกลับบ้านครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและน่าสนใจแค่ไหนเราไปรับฟังกันดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปรับฟังเนี่ย ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พื้นเพผมเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่หลังจากเรียนจบผมก็ได้มาทำงานอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้กลับบ้านมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ พอถึงวันหยุดยาวผมก็เลยจะเดินทางกลับบ้านไปที่เชียงใหม่ ผมเริ่มออกเดินทางจากนครสวรรค์เวลาประมาณเที่ยงตรง ขณะเดินทางกลับบ้านรถมันก็ติดมากๆครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยจึงทำให้รถติดเป็นพิเศษ เดินทางมาเรื่อยๆก็มาถึงจังหวัดลำพูนครับ ตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆ ซึ่งผมตั้งใจว่าจะไปให้ถึงบ้านก่อนมืดครับ พอเห็นแสงพระอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้าเข้าไปทุกทีเนี่ย ผมจึงหยิบโทรศัพท์มาเปิด Google Map ดูครับ เพื่อหาว่าพอจะมีทางอ้อมที่รถแล่นได้สบายๆบ้างไหม พอเปิดดูมันก็มีทางให้เลี้ยวไปถนนชนบทครับ เมื่อเลี้ยวรถเข้าถนนชนบทผมก็รู้สึกดีขึ้นครับ พอเดินทางไปเรื่อยๆถนนมันก็เริ่มจะคดเคี้ยวไปตามภูเขา ในบางครั้งเมื่อขึ้นที่สูงเนี่ย ผมก็ยังเห็นการจราจรจากทางหลวงหมายเลข1อยู่เลยครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานเมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปหมดเนี่ย ถนนมันก็พาผมลึกเข้ามาเรื่อยๆ ผมไม่เห็นวิวของทางหลวงหมายเลข1อีกต่อไปแล้วครับ ถนนชนบทมันดูเปล่าเปลี่ยวและว้าเหวมาก เส้นทางยังคงคดเคี้ยวไปมาตรงกลางระหว่างป่าทั้งสองข้าง ในตอนกลางวันมันอาจจะดูสงบและร่มรื่นดีครับ แต่ในตอนกลางคืนบรรยากาศมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง มันดูว้าเหว ไม่มีแสง ไม่มีสีสัน ไม่มีชีวิตชีวา ความคิดผมล่องลอยขณะที่รถแล่นไปตามถนน ผมขยันดู Google Map มากขึ้น นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ 11 หรือ 12 ถนนแถวนี้ไม่มีป้ายบอกทิศทางไฟจราจรหรืออะไรทั้งนั้น ดังนั้นผมเลยต้องมองแผนที่ไปเรื่อยๆ เพื่อดูไม่ให้ตัวเองหลงทางอยู่ในป่ามืดๆนี่ เพียงชั่วเวลานิดเดียวที่ผมละสายตาจาก Google Map เนี่ย รถของผมก็เกือบจะแล่นเข้าชนท้ายรถที่จอดอยู่ข้างหน้า ผมจึงรีบเหยียบเบรกจมเลยครับ และหักรถเข้าริมซ้ายของถนน รถคันนั้นมาจากไหน ทำไมจึงจอดเอากลางถนนแบบนั้น รถของผมไม่ได้ถลากเข้าป่าครับ และก็ยังดีที่ไม่ได้ไปชนกับรถคันนั้นเข้า กระโปรงหลังของรถผมอยู่ห่างจากการชนข้างของรถคันนั้นฉิวเฉียด ใจผมสั่นรัว อะดรีนาลีนไหลเวียนทั่วร่าง แถมรถคันนี้มันก็ไม่เปิดไฟท้ายด้วยนะครับ โชคดีที่ผมเปิดไฟสูงมาตลอดทางไม่งั้นผมคงหักรถไม่ทันแน่ๆ ซึ่งผมก็ไม่ใช่คนเลือดร้อนเวลาเจอปัญหาบนท้องถนน อีกอย่างผมไม่อยากให้ใครแตกตื่น ผมตั้งสติอยู่แป๊บหนึ่งก่อนจะถอยรถมาซ้อนท้ายรถคันนั้น ตอนที่รถกำลังเคลื่อนมาเทียบก็เป็นช่วงที่ผมเริ่มสังเกตเห็นอะไรประหลาดกับรถคันนี้ ไม่ใช่แค่ว่ารถคันนี้ดับไฟจอดนิ่งอยู่กลางถนนแค่นั้นนะครับ แต่ประตูรถมันถูกเปิดออกด้วย ประตูฝั่งคนขับเกยมาอีกเลนหนึ่งเลยด้วยซ้ำผมจึงหยิบไฟฉายส่วนตัวขึ้นมาและจะลงไปสำรวจรถคันนั้นครับ ผมติดรถค้างไว้เพื่อมีเหตุจำเป็น ไฟหน้าส่องไปที่รถที่ดับอยู่กลางถนน หลังจากนั้นผมก็ลงมาจากรถ มองซ้ายมองขวาหวังว่าจะเจอรถสักคันวิ่งมาก็ไม่มีเลย สวัสดีครับ ผมตะโกนถามจากรถของผมก่อนจะเดินเลาะซ้ายเข้าใกล้รถคันนั้นมากขึ้น ผมพยายามเดินอย่างระแวดระวังที่สุด มีใครอยู่ไหมครับ ผมตะโกนถามจังหวะที่เข้าใกล้รถ แต่มันก็ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆ พอผมมาถึงรถผมก็ฉายไฟเข้าไป ปรากฏว่ารถคันนั้นมันว่างเปล่าครับ ผมจึงเดินเลาะมาหน้ารถ จากการที่ผมแตะกระโปรงหน้ารถก็รู้ว่ารถคันนี้ยังจอดได้ไม่นาน ผมมองซ้ายมองขวาอีกครั้ง และเดินมาฝั่งคนขับก่อนจะหยิบตุ๊กตาเด็กเล่นตัวหนึ่งที่ตกอยู่บนถนน มันเป็นตุ๊กตาผ้าขนาดใหญ่กว่ากำมือผมเล็กน้อย น่าแปลก ถ้ามากันมากกว่าหนึ่งคนก็ต้องมีการหยุดรถและลงมาเก็บไปแล้ว หรือเด็กกำลังงอแงหรอ ก็อาจจะไม่ เพราะตุ๊กตามีรอยเล่นที่บอกว่าเด็กชอบตุ๊กตาตัวนี้มากกว่าที่จะโยนมันทิ้งไปดื้อๆ ผมตรวจด้านในรถกุญแจมันก็ยังคาอยู่ ผมลองบิดดูรถมันก็ติดครับ แปลว่ารถไม่ได้เสียหรือมีปัญหาอะไร แถมผมยังเจอกระเป๋าสตางค์ตรงเก๊ะเก็บของข้างเกียร์ พอผมลองดูด้านในกระเป๋าเนี่ย ทุกอย่างมันก็ยังอยู่ครบหมดเลยครับ ทั้งเงินสด บัตรเครดิต และบัตรประชาชนที่บอกว่าเจ้าของกระเป๋าคือนางสุนัชชานิฐาน เธอหน้าทรงไข่ ผมปะหู เธอเพิ่งจะอายุ 35 ได้เมื่อ 4 เดือนก่อน ในนั้นยังมีรูปภาพถ่ายครอบครัวของเจ้าของกระเป๋าอยู่ด้วย มีเธอและสุภาพบุรุษเสื้อโปโลสีฟ้าอ่อน ผู้ที่ผมคิดว่าคงเป็นสามีของเธอ และลูกสาวตัวเล็กอายุราวๆ6หรืออาจจะ7 ขวบ ในมือเด็กเธอกำลังถือตุ๊กตาตัวเดียวกับที่ผมเจอ ทั้งสามนั่งล้อมเค้กกล่องหนึ่งอยู่ คงเป็นภาพงานวันเกิดที่เพิ่งผ่านมา ผมเก็บทุกอย่างเข้าที่เดิมก่อนจะเอาโทรศัพท์ขึ้นมากด 191 อีกมือหนึ่งของผมก็ยังถือตุ๊กตาตัวนั้นอยู่ ปรากฏว่าเงียบไม่มีเสียงตอบรับครับ ผมจึงสาดส่องไฟฉายไปทั่วพื้นที่ ก่อนจะสังเกตว่ามีรอยลากเท้าเข้าไปในป่าด้านซ้าย ผมจึงสาดไฟฉายเข้าไปในป่าเพื่อดูว่ามีใครบ้างไหม และนั่นเป็นโมเมนต์เดียวกันที่ผมส่องไฟไปกระทบร่างขาวโพลนร่างหนึ่งที่กำลังเคลื่อนไหวไปมาอยู่ในป่านั้น นั่นคือเธอผู้หญิงที่ชื่อสุนัชชา เธอเปลือยเปล่า ร่างกายซีดเผือดไปทั้งตัว เธอเดินกระเยก แขนขากระตุกผิดเพี้ยนไปหมด ร่างกายของเธอเคลื่อนไหวเหมือนมีนักเชิดหุ่นคอยเชิดอยู่อย่างไรอย่างนั้น เธอยิ้มลอยๆขณะที่เดินเข้ามาใกล้ถนนมากขึ้น แล้วเธอก็พูดว่าสวัสดี มีใครอยู่ไหม สักพักก็มีร่างซีดเผือดแบบเดียวกันปรากฏให้เห็นครับ ชายหนุ่มที่ผมจำได้จากรูปว่าเป็นสามีของเธอ และเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่เป็นลูกสาวของเธอ ที่จริงมันมีมากกว่านั้นครับ มากกว่านั้นเยอะ ข้างหลังที่ไฟส่องกระทบได้ไม่ชัดเนี่ย ผมเห็นร่างสีขาวอีกมากมายที่เดินตามสุนัชชาออกมา แล้วร่างพวกนั้นมันก็พูดพร้อมกันว่า สวัสดี มีใครอยู่ไหม มันเป็นคำถามเดียวกันกับที่ผมใช้ถามตอนที่ผมลงมาสำรวจรถ ผมถอยหลังอย่างร้อนรนก่อนจะชนเข้ากับกระโปรงหน้ารถของสาวผู้โชคร้าย ผมฟาดไฟไปมั่วจนไปกระทบเข้ากับอะไรสักอย่าง มันเป็นเมฆที่ดำโดดเด่นออกมาจากความมืดในป่า มันเหมือนหมอกที่ดำสนิทที่แม้แต่แสงไฟฉายผมก็ไม่ทำให้มันสว่างขึ้นมาเลยสักนิด ผมก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร แต่มันปล่อยสายโยงยาวๆสีดำออกมาจากข้างในไปยังร่างของสุนัชชา ครอบครัวของเธอ และร่างอื่นๆที่อยู่ตรงนั้น สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม พอเห็นแบบนั้นผมจึงรีบวิ่งกลับเข้ามาในรถของตัวเองครับ โชคยังดีที่ผมติดรถไว้ตลอดเวลา สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ร่างพวกนั้นค่อยๆเดินออกมาจากป่าด้านหน้ารถของสุนัชชา ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ผมเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ถอยหลัง ผมถอยรถ กลับหน้ารถ และรีบออกมาจากตรงนั้นกลับมาตามทางที่ผมขับมาตลอด ผมขับรถออกมาก่อนจะสังเกตว่ามีร่างแบบนั้นอีกปรากฏให้เห็นลางๆออกมาจากความมืดของป่า บางร่างก็ยืนโบกมือขอให้ผมกลับไปหาพวกเขา หรือโบกมือลาก็ไม่รู้ ผมขับออกมาตามทางเดิมครับ สายตาของผมมองแต่ข้างหน้าเท่านั้น ผมไม่ได้หันข้างหรือหันกลับไปดูอะไรทั้งนั้น พอผมกลับมาถึงทางหลวงหมายเลข1เนี่ย ตอนนั้นเวลาก็เกือบๆจะ3 ทุ่มแล้วครับ ผมจึงโทรบอกทางบ้านทันทีว่าจะไปถึงช้าหน่อย ซึ่งผมก็คิดอยู่ว่าจะโทรหาตำรวจดีไหม แต่ไม่ดีกว่าครับ พวกเขาในนั้นไม่มีความหวังอีกแล้ว ไม่มีใครเหลือให้ช่วย ในหัวผมก็คิดแต่เรื่องเด็กน้อยคนนั้นครับ ผมไม่ทันสังเกต แต่ผมโยนตุ๊กตาตัวนั้นที่ผมเจอไว้ที่เบาะข้างคนขับมาตลอด หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยขับรถออกนอกทางใหญ่อีกเลย รถจะติดแค่ไหนก็ช่างมัน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่อเรื่องผีครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าต่อจากนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเมื่อปี 2559 เนี่ย มันก็เคยมีข่าวเรื่องอาถรรพ์ถ้ำลั่นทมใต้เขื่อนศรีนครินทร์ครับ หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ข่าวนี้ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ข่าวนี้กดคลิกที่มุมขวาบนของคลิปได้เลยครับ ผมแปะเอาไว้ให้แล้ว เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ช่วงที่ผมไปเนี่ยเป็นช่วงหน้าร้อนครับ ประมาณเมษาปลายๆปี 2559 วันแรกที่เราไปถึงเนี่ยเจ้าของแพก็เตรียมแพ2ชั้นให้เรา ข้างบนมันก็มี1ห้องนอนครับ ส่วนข้างล่างมันก็มีที่นั่งคาราโอเกะปกติตามแพทั่วๆไป สำหรับใครที่ไม่เคยไปนะครับ เขื่อนนี้จะมีแพให้ล่องไปเรื่อยๆจะค้างคืนหรือเช้าเย็นกลับก็ได้แล้วแต่เรา เราเลือกที่จะพักที่นี่2วัน1คืน ไปกันทั้งหมด20กว่าคนครับ พอเราเตรียมของอะไรเสร็จเรียบร้อย ประมาณ4โมงเย็นของวันแรกเจ้าของก็ลากแพเราไปจอดอยู่ตรงจุดจุดหนึ่งของเขื่อน ซึ่งติดกับภูเขา ไปถึงตอนประมาณ4โมงกว่าๆเกือบ5โมง ตอนนั้นมันก็เกือบมืดแล้วล่ะครับ ผมก็มองไปรอบๆมันมืดมาก ไม่มีแพลำอื่นเลย แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอเริ่มมืดเราก็ไปร้องคาราโอเกะกัน จนกระทั่งเวลาประมาณ5ทุ่มกว่าๆเนี่ย ตอนนั้นผมก็กำลังจะไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนครับ แต่เพื่อนผมตาดีเหลือบไปเห็นชูชีพสีส้มสะท้อนแสงลอยมาจากไหนไม่รู้ แต่มันกำลังจะลอยผ่านเรือเราไป เพื่อนผมก็บอกผม ผมเลยรีบวิ่งไปบอกเพื่อนๆอีกหลายคนว่าเห็นเหมือนกันไหม ทุกคนก็บอกว่าเห็นครับ พอมันลอยมาใกล้ๆเนี่ย ปรากฏว่าในชูชีพนั้นมันไม่มีคน ผมก็สงสัยว่ามันมาจากไหนวะ ตอนแรกที่เรามามันไม่มีคนอยู่แถวนี้เลย อีกอย่างชูชีพมันลอยเหมือนมีคนสวมใส่อยู่เลยครับ คือถ้าเป็นชูชีพปกติก็คงไม่น่าจะลอยน้ำไปไกลอะไรมาก แต่นี่ลอยตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย เหมือนมีจุดมุ่งหมายอะไรสักอย่าง ผมกับเพื่อนๆเลยเอาไฟฉายส่องตามไปเรื่อยๆครับ แต่มันหายไปแล้ว คือมันหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ ส่องดูรอบๆแล้วก็ไม่มี พวกเราฉายไฟฉายกันยังไม่ถึง2นาทีเลยด้วยซ้ำครับ ซึ่งมันไม่น่าจะหายไปได้ไวขนาดนั้น ผมกับเพื่อนก็เลยช่างมัน แล้วกลับเข้ามาสังสรรค์กับเพื่อนๆต่อ พอเริ่มดึกมากแล้วผมกับเพื่อนก็ขึ้นไปนอนรวมกันข้างบน ซึ่งเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้เนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนผมมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะตอนนั้นผมหลับไปแล้ว คือเพื่อนผมมันเป็นคนหลับยากครับ ตอนนั้นรู้สึกจะตี 1หรือตี 2เนี่ยแหละ เพื่อนผมก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมาเดินอยู่ข้างล่างแพครับ เพื่อนผมเลยตะโกนเรียกว่าใครอยู่ข้างล่าง กล่าวว่าจะให้มานั่งเป็นเพื่อนมันหน่อย แต่ก็ไม่มีคนตอบครับ แล้วเสียงคนเดินก็หายไป เพื่อนผมเลยคิดว่ามันคงคิดไปเองมั้งก็เลยปล่อยๆไป ไม่ได้สนใจอะไร ทีนี้มันก็ล้มตัวลงนอนปิดไฟอะไรหมดกำลังจะเคลิ้มหลับ มันรู้สึกเหมือนมีคนมาเหยียบผ้าห่มตรงปลายเท้า เลยเอาไฟจากโทรศัพท์มือถือส่อง ปรากฏว่าเห็นเป็นเงาดำๆร่างใหญ่ๆยืนอยู่ เพื่อนผมก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยครับ เลยข่มตาหลับไป ตื่นเช้ามาผมก็เห็นผ้าห่มเพื่อนอยู่ตรงบันไดทางขึ้นครับ ผมก็นึกว่ามันละเมอที่ผ้าห่ม แต่เปล่าเลย มันมาเล่าให้ฟังที่หลังว่าระหว่างที่มันกำลังพยายามหลับเนี่ย ผ้าห่มที่ห่มตัวมันก็ค่อยๆหลุดออกจากตัว แต่มันไม่กล้าลืมตาขึ้นมาดูอีกแล้ว จึงนอนร้องไห้จนหลับไป หลังจากที่มันร้องไห้จนหลับไปเนี่ย มันก็ฝันว่ามีคนแก่คนหนึ่งเป็นผู้ชายเดินลงมาจากเขา แล้วเขาก็บอกเพื่อนผมว่า หนาว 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 พูดอย่างนี้ซ้ำๆไปมาหลายรอบ เพื่อนผมบอกภาพในฝันลุงคนนั้นไม่มีเลือด ไม่มีรอยการถูกทำร้าย แต่หน้าซีดปากซีดเหมือนคนจมน้ำ จากนั้นลุงก็ค่อยๆหายไป หลังจากผมได้ฟังเพื่อนเล่าผมก็แอบตกใจเหมือนกันนะครับ แล้วที่แปลกไปกว่านั้นคือตอนเช้าเนี่ย พอลงมาข้างล่างเพื่อนผมก็กระโดดน้ำเล่นกันเพราะเจ้าของแพจะมารับตอนเที่ยงๆ ก่อนกลับก็เลยรีบเล่นน้ำกัน พอเล่นเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนผมคนเดิมก็ไปอาบน้ำที่ห้องอาบน้ำครับ แต่มันดันไปเห็นชูชีพสีส้มสะท้อนแสงติดอยู่ตรงกิ่งไม้หลังห้องน้ำ คือด้านหน้ามันจะเป็นหน้าแพครับ ด้านหลังจะเป็นห้องน้ำ สามารถมองเห็นรอบๆได้ เป็นชูชีพสีส้มอันเดียวกับที่ผมเห็นเมื่อคืนเลยครับ เพื่อนผมเลยคิดได้ว่าเมื่อคืนที่เราส่องไฟฉายไปแล้วไม่เห็นเนี่ย มันลอยกลับมาเองเหรอ เพราะแถวนั้นไม่มีแพลำอื่นเลย ซึ่งถ้าเรานำเรื่องมาปะติดปะต่อกันเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นลุงคนหนึ่งเล่นน้ำแล้วใส่เสื้อชูชีพ แต่แกก็ดันหลุดจากเสื้อชูชีพออกมาครับ แล้วแกก็ว่ายน้ำไม่เป็นเลยทำให้แกจมลงไป เพราะในฝันของเพื่อนผมลุงคนนั้นแกก็บอกว่าหนาวหนาวอีกด้วย สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจก็คือข่าววันที่ 7 พฤษภาคม 2559 ครับ ในข่าวบอกว่ามีคนจมน้ำที่นี่ กู้ภัยจึงดำลงไปหาศพในเขื่อนนี้ ซึ่งเจอศพแล้วครับแต่เอาขึ้นมาไม่ได้เพราะติดกิ่งไม้มากมาย เลยต้องปล่อยศพลงไปไว้ที่เดิม แล้วจะขึ้นไปเรียกกำลังเสริมมาช่วยอีกที แต่ตอนที่ปล่อยศพเนี่ย ไฟฉายมันดันหลุดมือหล่นลงไปครับ และสิ่งที่กู้ภัยเห็นคือใบหน้าของลุงแก่ๆคนหนึ่งมองขึ้นมาจากใต้น้ำตรงที่ที่ศพอยู่ ผมนี่ดูข่าวไปก็ขนลุกไปครับ มันหลอนมาก คือมันเหมือนจนน่าแปลกใจ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่อเรื่องผีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นตอนที่คุณโหน่งได้ไปทำงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนั้นคุณโหน่งก็ได้เข้าพักที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งครับ เป็นอพาร์ตเมนต์2ชั้น มีชั้นละ 5 ห้อง คุณโหน่งอยู่ชั้น 2 ห้องกลาง ณ ตอนนั้นทั้งอพาร์ตเมนต์มันก็มีคนพักอยู่แค่2ห้องครับ เหตุการณ์มันก็เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่คุณโหน่งเข้าไปพักเลย คือวันนั้นคุณโหน่งเอางานกลับมาทำที่ห้องครับ พอทำงานจนถึงประมาณเที่ยงคืนเนี่ย คุณโหน่งก็นอนเล่นอะไรไปเรื่อยจนเผลอหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ได้ยินเสียงผู้ชายสวดเป็นภาษาอะไรสักอย่างฟังไม่รู้เรื่องอยู่ข้างหู เสียงสวดนั้นดังอยู่เป็นนาทีเลยครับ ซึ่งคุณโหน่งจำได้ว่าก่อนที่ตัวเองจะเผลอหลับไปเนี่ย คุณโหน่งไม่ได้ปิดไฟในห้องแม้แต่ดวงเดียวเลยครับ แต่ตอนที่คุณโหน่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาไฟในห้องนั้นกลับปิดหมดเลย เหลือเพียงแค่แสงจากหน้าจอคอมที่ยังส่องสว่างอยู่ มันจึงทำให้คุณโหน่งเห็นว่าประตูห้องนอนมันถูกเปิดไว้อยู่ครับ ซึ่งจังหวะนั้นหางตาของคุณโหน่งเนี่ย ก็เหลือบไปเห็นใบหน้าสีดำของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ออกมาครึ่งหนึ่ง ผมเธอยาวมาก ตาก็ขาวโพลน เธอกำลังจ้องมองมาที่คุณโหน่งครับ พร้อมกับหัวเราะเยาะใส่เป็นเสียงเล็กๆยาวๆ ณ ตอนนั้นด้วยความที่อยู่คนเดียว คุณโหน่งจึงรู้สึกเหมือนตัวเองตกอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่างครับ นั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้หนังตาของคุณโหน่งปิดลงไปเองโดยอัตโนมัติ แต่เสียงสวดนั้นก็ยังคงก้องอยู่ในหูตลอดเวลา และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนแรก ต่อมาคือวันที่2เหตุการณ์มันก็จะต่างไปนิดหน่อยครับ ก็คือวันนี้เนี่ยคุณโหน่งไม่ได้เผลอหลับครับ แต่ตั้งใจนอนเลย ซึ่งก่อนที่จะนอนก็ได้ปิดไฟหมดทุกดวง แล้วคุณโหน่งก็สะดุ้งขึ้นมา อันดับแรกคุณโหน่งก็ดูนาฬิกาก่อนเลยครับ ตอนนั้นเป็นเวลา 2:55 น.แต่ทว่าคืนนี้มันกลับกันครับ คือไฟทุกดวงในห้องมันเปิดหมดเลย อีกอย่างคือประตูห้องนอนมันเปิด พอคุณโหน่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ขยับตัวไม่ได้ครับ แต่ตาเบิกโพลงทั้งสองข้าง แล้วคุณโหน่งก็ได้ยินเสียงคนอาบน้ำดังมาจากในห้องน้ำ มันเป็นเสียงฝักบัว เสียงอาบน้ำมันก็ดังอยู่นานเลยครับ จนเวลาประมาณ ตีสาม พอดีเนี่ย จังหวะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำ ผมเธอยาวมากจนถึงหัวเข่า ใส่เสื้อสีขาวกางเกงยีน เธอค่อยๆเดินมานั่งบนโต๊ะใกล้ๆคุณโหน่ง แล้วก็เอามือสองมือจับเข่าโน้มตัวลงมาจ้องหน้าคุณโหน่ง พร้อมกับเสียงสวดที่ก้องอยู่ในหัวตลอดเวลา พอคุณโหน่งได้ยินเสียงสวดอยู่พักหนึ่งก็รู้สึกเหมือนหลับๆตื่นๆ จนเวลาผ่านไปครู่หนึ่งเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นก็เดินย้อนกลับไปในห้องน้ำ แล้วจู่ๆไฟในห้องก็ไล่ปิดดับทีละดวงทีละดวง ณ ตอนนั้นทุกอย่างภายในห้องเงียบสงัดครับ แล้วอยู่ดีๆก็มีเสียงหัวเราะดังแว่วออกมาจากในห้องน้ำ และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่สอง ณ ตอนนั้นด้วยความที่ว่าคุณโหน่งอยู่คนเดียวครับ บวกกับภาษาก็ยังไม่ได้ดีมาก และยังเป็นโรงแรมที่บริษัทจองให้ จึงทำให้คุณโหน่งต้องจำใจอยู่ต่อ พอเข้าวันที่3ทุกอย่างมันก็คล้ายๆกับคืนที่2ครับ คือเวลาประมาณ4 ทุ่มเนี่ย คุณโหน่งก็ปิดไฟนอนตามปกติ แล้วก็มาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนตี 3พอดี เหตุการณ์ก็เหมือนเดิมครับ คุณโหน่งเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากทางห้องน้ำ แต่วันนี้เธอถือมีดออกมาด้วยเล่มหนึ่ง มายืนอยู่ในตำแหน่งที่เธอนั่งเมื่อคืนที่สอง แล้วเธอก็หันมาหัวเราะให้คุณโหน่งก่อนที่จะเอามีดแทงไปที่ท้องตัวเอง แล้วเธอก็หัวเราะต่ออีกแป๊บหนึ่ง สักพักเธอก็ล้มลงกับพื้นครับ โดยที่หน้าของเธอเนี่ยอยู่แนวระนาบเดียวกับหน้าคุณโหน่งพอดี ซึ่งตลอดเวลาที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก็จะมีเสียงสวดแทรกกับเสียงหัวเราะอยู่ตลอดเวลา ซึ่งฟังแล้วมันก็แปลกครับ เพราะเสียงสวดเป็นเสียงของผู้ชาย แต่ร่างที่เห็นนั้นเป็นผู้หญิง และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่3คุณโหน่งก็เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อยู่เป็นอาทิตย์เลยครับ จนคุณโหน่งเริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้ว คุณโหน่งจึงติดต่อผู้จัดการที่เป็นคนญี่ปุ่นให้หาห้องพักให้ใหม่ เขาก็ถามเหตุผลว่าทำไม คุณโหน่งจึงเล่าสิ่งที่ตัวเองเจอให้ผู้จัดการฟัง แต่ก็ดูเหมือนว่าผู้จัดการจะไม่ค่อยเชื่อครับ แต่เขาก็ช่วยไปหาห้องพักให้ แต่โชคร้ายที่ห้องพักในย่านมันเต็มหมดทุกที่เลย เหลือแค่อพาร์ตเมนต์ที่คุณโหน่งพักเท่านั้นที่ยังพอมีห้องว่างอยู่ นั่นจึงทำให้คุณโหน่งต้องอยู่ที่นี่ในตลอดระยะเวลา3 เดือน และก็ต้องทนเจอแบบนี้อยู่ทุกคืน ก็คือวันไหนถ้าคุณโหน่งปิดไฟนอนเนี่ย พอตื่นขึ้นมาตี 3ไฟก็จะเปิดครับ แต่ถ้าเปิดไฟนอนตื่นมาตี 3ไฟก็จะปิด จนมาถึงช่วงท้ายๆของเดือนที่3เนี่ย มันจะมีพนักงานญี่ปุ่นบินไปประเทศไทยครับ คุณโหน่งก็เลยขอให้เขาเอาพระมาให้หน่อย แต่พอได้พระมาแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยครับ แต่กลับกลายเป็นว่าหนักกว่าเดิมเสียอีก คือพระที่ได้มาจากไทยเนี่ย เป็นพระเหรียญไว้สำหรับคล้องคอครับ คุณโหน่งแกก็เอาพระวางไว้บนหัวนอน คราวนี้ผู้หญิงคนนั้นมายืนหัวเราะอยู่ข้างตัวคุณโหน่งเลย เหมือนเธอไม่ได้เกรงกลัวพระเลยแม้แต่น้อย อาจจะเป็นเพราะว่าคนละศาสนาคนละความเชื่อกัน แต่คุณโหน่งก็ยังไม่ย่อท้อ ยังหาวิธีแก้อีก คุณโหน่งแกได้ไปหาเช่าโอมาโมริมาครับ ซึ่งเป็นเครื่องรางของญี่ปุ่น แต่มันก็กลับยิ่งหนักกว่าเดิมอีก เพราะคราวนี้ผู้หญิงคนนั้นถือโอมาโมริของคุณโหน่งเดินมาด้วยเลย แล้วก็หัวเราะเหมือนเดิม เหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้อยู่3 เดือนครับ จนสุดท้ายประมาณ2 สัปดาห์ก่อนจะกลับไทยคนที่พักห้องด้านล่างก็ย้ายออก นั่นจึงทำให้ทั้งอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เหลือคุณโหน่งพักอยู่แค่ห้องเดียว ณ ตอนนั้นคุณโหน่งก็เริ่มอยากรู้ความจริงแล้วครับ ว่าที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนี่ย มันมีประวัติอะไรหรือเปล่า ซึ่งคุณโหน่งก็มีเพื่อนสนิทที่เป็นคนญี่ปุ่นครับ คุณโหน่งก็ได้เล่าให้เพื่อนฟัง พอคุณโหน่งเล่าให้เพื่อนฟังก็ดูเหมือนว่าเพื่อนจะรู้อะไรบางอย่างครับ แต่เขาไม่ยอมบอก แต่ช่วงที่พีคที่สุดก็คือช่วงก่อนที่จะกลับไทย3 วันครับ วันนั้นคุณโหน่งสูบบุหรี่ในห้องแล้วดันทำบุหรี่หล่นจนทำพรมของห้องพักเป็นรอยไหม้ ซึ่งเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขามีกฎว่าห้ามสูบบุหรี่ในห้อง เพราะกลัวผมจะไหม้ คุณโหน่งก็เลยพยายามหาวิธีที่จะซ่อนผม คุณโหน่งจึงได้ลองเลื่อนผมออก แต่หลังจากเลื่อนมันออกแล้วคุณโหน่งก็ถึงกับช็อกเลยครับ เมื่อเห็นว่าเส้นผมผู้หญิงเป็นกำๆซุกอยู่ใต้ผมที่ตัวเองเหยียบอยู่ทุกวัน นอกจากเส้นผมแล้วมันก็ยังมีคราบอะไรบางอย่างอยู่ด้วยครับ ดูแล้วน่าจะเป็นคราบเลือด เพราะมันมีกลิ่นอับๆคาวๆ พอเจอแบบนี้แล้วใครจะไปอยู่ไหวครับ คุณโหน่งตัดสินใจเก็บของทั้งหมดออกไปขออยู่บ้านเพื่อนคนญี่ปุ่นทันที แต่คุณโหน่งก็มีความคิดว่าก่อนจะกลับไทยเนี่ย จะต้องรู้คำตอบให้ได้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่กันแน่ หลังจากที่มาถึงบ้านเพื่อนวางของเสร็จทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณโหน่งก็ได้ถามเพื่อนอีกครั้งว่า ตกลงที่อพาร์ตเมนต์นั้นมันมีประวัติอะไรกันแน่วะ เพื่อนก็ไม่พูดอะไรเหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้เขาหยิบหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งให้คุณโหน่ง ภาพในหนังสือพิมพ์นั้นถ่ายเพียงแค่ location หนึ่งของห้องครับ แต่แค่นี้ก็เพียงพอที่ทำให้รู้ว่าภาพที่อยู่ในหนังสือพิมพ์นั่นมันคือห้องที่คุณโหน่งพักอยู่นั่นเอง คุณโหน่งจึงหันไปถามเพื่อนว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น แต่เพื่อนก็ยังไม่ปริปากเล่าอะไรให้คุณโหน่งฟังจนกระทั่งวันที่คุณโหน่งเดินทางกลับไทย ซึ่งหลังจากที่คุณโหน่งกลับมาอยู่ที่ไทยแล้วเนี่ย เพื่อนก็โทรมาเล่าให้ฟังว่าประมาณ1 เดือนก่อนที่คุณโหน่งจะเดินทางมาที่ญี่ปุ่นน่ะ ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีผู้หญิงฆ่าตัวตายในห้อง 203 นั่นก็คือห้องที่คุณโหน่งพักนั่นเอง เหมือนกับว่าเธอมีปัญหาเรื่องงาน หาทางออกชีวิตไม่ได้ จึงเลือกที่จะใช้มีดฆ่าตัวตาย ส่วนเรื่องเสียงสวดคุณโหน่งก็ยังไม่รู้ครับว่ามันคือเสียงของอะไร แต่ก่อนที่จะกลับไทยคุณโหน่งก็ได้ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นครับ แล้วคุณโหน่งก็ได้ยินเสียงสวดของพระในวัด จึงได้รู้ว่าเสียงสวดที่ตนได้ยินทุกคืนนั้นมันคือบทสวดนำเมียวโฮเลงเคเงียวของพระญี่ปุ่น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ